พี่แตมไหนเงินน่ะ
ฮัลโหลว่าไงสา
ฮัลโหลพี่แตม เงินค่าเทอมได้หรือยังเนี่ย ผัดอาจารย์เขามาหลายวันแล้วนะ
แต่พี่ยังไม่พร้อมเลย เงินเดือนพี่ยังไม่ออกเลยอะแล้วเดือนเนี้ย โอทีพี่ก็ไม่ค่อยมีด้วยอะสา ยังไงสาลองขออาจารย์ดูสักสิ้นเดือนได้ไหม
อุ้ยไม่ได้หรอก เขาทวงมาจนสาอายเพื่อนหมดแล้วเนี่ยทางมอเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วย ถ้าไม่ให้วันนี้สาหมดสิทธิ์สอบแน่ ยังไงวันนี้ต้องหามาให้สาให้ได้นะ
โอเคยังไงพี่จะรีบหามาให้สาแล้วกันนะ แค่นี้นะ ฮัลโหลแอม ฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนแกหน่อยอะ
แตม นี่แกหายไปนานมากเลยนะ แล้วนี่แกมีเรื่องอะไรวะโทรมาหาฉันอะ แกนี่ก็หายไปนานมากเลยนะไม่ได้ติดต่อฉันมาเลยอะ
คือ ถ้าฉันไม่เดือดร้อนจริงๆอะฉันไม่โทรหาแกหรอก ตอนเนี้ยฉันเดือดร้อนจริงๆว่ะแก ฉันจะขอรบกวนยืมเงินแกสัก สองหมื่นได้ไหมวะ
แกกับฉันน่ะสนิทกันมาก เรื่องเงินแค่เนี้ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันเอาไปให้แกเอง ฉันอยากเจอแกด้วยอะไม่เจอกันตั้งนานแล้วอะฉันคิดถึง ฉันจะได้เอาเงินไปให้แกด้วยเอางี้ไหมนัดกันร้านเดิม
โอเคแอม ขอบใจแกมากนะเว้ย โอเคแค่นี้นะ ขอบใจมาก
แต้ม เป็นไงบ้าง
อ้าวแก เป็นไงอ่ะ
เป็นไงบ้างแกมานานแล้วเหรอ
ก็พอดีวันนี้ฉันไม่มีงานอ่ะ เขาจ้างฉันแค่ครึ่งวัน ฉันก็เลยได้กลับเร็ว
เออ นี่แตม เงินที่แกยืม
ฉันขอบใจเธอมากนะแอม ถ้าไงฉันมีเงินแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบหามาคืนแกนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก แกมีเมื่อไหร่อะค่อยเอามาคืนฉัน อืม แล้วว่าแต่แกเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
พอดีน้องสาวฉันน่ะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอม แล้วฉันน่ะหาเงินไม่ทันเลย เดือนเนี้ยโอทีฉันก็ไม่มี งานก็ไม่ค่อยมีด้วยอะแก ฉันก็เลยต้องรบกวนแกนี่ไง
นี่ใช่ไหม เหตุผลที่แกสละสิทธิ์อะ ทั้งๆที่แกสอบได้แล้ว แกต้องเสียสละตัวเอง ออกมาทำงานหาเงินส่งน้องแกเรียน แล้วแกจบมาแค่วุฒิม หก เงินเดือนมันจะไปพออะไรวะแก แกรู้ไหมแตมว่าฉันอะเสียดายแทนแกมากเลยอะไม่งั้นเราก็ได้เรียนด้วยกันแล้วแหละ แล้วฉันเชื่อนะว่าถ้าแกจบมาน่ะแกต้องได้งานดีๆทำแน่
ก็พอดีช่วงที่ฉันจะจบม หก อ่ะ พ่อฉันเสียไงแก ฉันก็เลยจะต้องออกมาทำงานเพื่อแบ่งเบาภาระแม่ฉันอะแล้วตอนเนี้ยแม่ฉันก็ไม่อยู่แล้ว ฉันก็เหลือแค่น้องนี่แหละ ฉันเลยต้องทำงานส่งเงินหาเลี้ยงน้องฉันอะ
โถแตม ฉันไม่คิดเลยนะว่าชีวิตแกจะลำบากแบบเนี้ย ต่อไปนี้นะ ถ้าแกมีเรื่องอะไรอ่ะ แกบอกฉันได้ตลอดเลย ฉันยินดีช่วยแก
ขอบใจแกมากนะแอม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันดีใจมากเลยนะได้เจอแกเนี่ย เอางี้ เดี๋ยวแกอยากกินอะไรแกสั่งเลยนะ เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำแป๊บนึง
อ่ะโอเคแก
เดี๋ยวมา
ฮัลโหลสา
ฮัลโหลพี่ พี่อยู่ไหนเนี่ย วันนี้ได้ไหมเงินน่ะ ฉันจะได้เข้าไปเอา
ที่อยู่ร้านเดิมอ่ะ ที่พี่เคยพาสามา
อ๋อ ใกล้ๆอ่ะ สายอยู่แถวนั้นพอดีเลย งั้นเดี๋ยวสาเข้าไปเอาเงินเลยนะ
โอเค
ฮัลโหลค่ะ อ๋อได้ค่ะได้
โอ้ย โอ้ยของเยอะฮัลโหลแกแป๊บนึงนะเดี๋ยวเปิดโฟน อ่าว่าว่าว่า
กระเป๋าที่แกจองไว้อะตกลงแกจะเอาไหม
เอาสิพี่ฉันโอนตังมาแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวถ้าของมาฉันจะเอาไปให้นะ แล้วทำไมแกถึงได้เงินจากพี่แกวะ
ดี เอาก็ฉันโบโบเบ้เบ้ไปบอกว่าบอกเขาว่าฉันต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยพี่แตมก็พูดง่ายหลอกง่ายอะแก
ค่าเทอมบ้าอะไร แกไม่ได้เรียนอะไรสักหน่อย ปากดำนะเว้ย
อรรถรสเขาไม่รู้หรอก แล้วแกจะขายฉันไหมล่ะกระเป๋าเนี่ย ถ้าเอาก็อย่าพูดมากแค่นี้ พี่แตม ไหนเงินน่ะ ฉันจะได้เอาไปจ่ายเขา
เงินนี้ฉันคงให้ไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ย นี่แกเกี่ยวอะไรด้วย
เนี่ยนะ มันเป็นเงินที่พี่ชายเธอยืมฉันไปเพื่อที่จะไปจ่ายค่าเทอมให้เธอไง แต่ตอนเนี้ย คงไม่ต้องแล้วล่ะ
นี่แกจะเปลี่ยนใจไม่ฉันยืมเงินแล้วเหรอ
ฉันว่าแกไม่จำเป็นต้องจ่ายแล้วแหละค่าเทอมน้องเธอ เพราะว่ามันไม่ได้เรียนแล้วไง
อะไรวะแอม แกอะไรมาพูดวะ
แกรู้ไหมแต้ม ว่าการที่แกเสียสละ จากการที่แกสอบได้อนาคตดีๆ แกลาออกมาเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงน้องแกคนเนี้ย ตอนนี้มันสูญเปล่า น้องแกมันโกหกแก ที่มันมาขอเงินแกเนี่ย มันเอาไปใช้จ่ายซื้อสุรุ่ยสุร่ายส่วนตัวงั้นแหละ แกถึงต้องมาลำบากแบบนี้ไง
จริงเหรอสา
เพื่อนพี่มันก็พูดมั่วๆไปเองอะพี่อย่าไปฟังเขาเลย
พูดมั่วๆเหรอ ฉันได้ยินที่เธอคุยหมดแล้ว ในห้องน้ำอ่ะ
โอ้ย อ่าว่าว่าว่า
กระเป๋าที่แกจองไว้อะตกลงแกจะเอาไหม
เอาสิพี่ฉันโอนตังมาแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวถ้าของมาฉันจะเอาไปให้นะ แล้วทำไมแกถึงได้เงินจากพี่แกวะ
ดี เอาก็ฉันโบโบเบ้เบ้ไปบอกว่าบอกเขาว่าฉันต้องการค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยพี่แตมก็พูดง่ายหลอกง่ายอะแก แล้วแกจะขายฉันไหมล่ะกระเป๋าเนี่ย ถ้าเอาก็อย่าพูดมากแค่นี้
ส่วนแกนะแตม แกไปทำงานกับฉัน ส่วนเรื่องวุฒิอ่ะ แกก็ไปเรียนต่อเอาทีหลัง ทำงานส่งควายเรียนอ่ะ ยังดีกว่าส่งน้องเนรคุณแบบนี้เรียนอีก มันเปล่าประโยชน์ ไปแตม
เดี๋ยวจะไปไหนอ่ะพี่แตม พี่แตมพี่แตมทำแบบนี้กับสาไม่ได้นะพี่แตมกลับมาก่อนพี่แตม